นี่ก็จะไปซื้อของร้านเดิม ร้านเดิมก็คือร้านยายพิณนั่นเองค่ะ ร้านยายพิณนะทุกคน โอ้โห ขี้เกียจมากไปซื้อร้านยายพิณ เดี๋ยวตัดไปตอนไปถึงร้านเลยแล้วกันนะ โอ้โห ทุกคน กำลังจะถึงร้านเลย แต่ว่ายังไม่ถึงร้านหรอกนะทุกคน แต่ว่าเราจะแบบให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะว่าเรายังไม่ได้ถึงร้าน หมาก็คือรอเลย โอ้ย ดูสิ ทุกคนดูข้างหลัง ว่า รถเมื่อกี้อะ ขับมาเจาะๆ กันพอดีเลย โอ้ย เมื่อกี้เสียวมาก ว่าเมื่อกี้ขับรถมา รถก็โผล่หน้าออกมา โผล่ไปตัดไปกัน ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ซื้อของเสร็จก็ต้องไป ตังทอนก็คือเต็มมือนะ สนุกมากๆ สนุกมากๆ เลยทุกคน ถ้าขับรถเราคือแบบ